มาดิครับ
โอ
ร้อบแก้ตัว
พื้นที่ที่คุ้นเคย
ล้างแค้นสักหน่อยนะรอบนี้โมง 3 โมงละ
วันนี้ผมต้องเจอแชมป์แล้วแหละ
ก็มาดิครับพี่
ไม่ได้แดกกูหรอก
พี่คิดว่าพี่จะล้มผมได้อะ ผมอะโดราเอมอนเลยนะ
ไอ้ กูเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรวะ
เออผมจะเปลี่ยน
อ้าวกูคิดว่าไอ้ตัวนี้คือจระเข้มาตัวตลอดมันคือตัวอะไรวะตัวที่กูเล่นเนี่ย
มังกรพี่ เฮ้ยหรือว่าผมจะเล่นใส่ดักดีวะ
เอ้ยเปลี่ยนสีได้ละเมื่อวานเปลี่ยนไม่ทัน
กูคือยูนิคอร์น
เออ <chuckles> ผมเป็นแขวกแขวกแขวกอะไซดักอะ
เฮ้ย ฉันก็คือยูนิคอร์นเหมือนกัน
ไอยพี่ต้องฟียังพี่ต้องฟียัง
กูมีเขาอะไรข้างบน เขาเล็กๆก็พอละ
ผมเอาผมมีเขาด้วยเหรอ <chuckles> ได้เป็นแรดไหมนะ
มาดิครับ
มาพี่
ไม่อยากจะโชว์เยอะกูหลบก่อนนะเล่นยังไงนะแป๊บหนึ่งมา
มาดิครับ ไปแล้วครับ
มานี่
เฮ้ยมึงเล่นปืนเหรอเ
คิดกันเลย
เลย
ล่นปืนเหรอใครเล่นปืนม่อนมึงเล่นปืนเหรอ
ไอ้ปืนขัดฟ้าเหรอ
โอ้ย
ปืนน้ำแข็ง
มานี่ดิ
นี่แน่
ปืนน้ำแข็งเลย
มานี่ดิตายตายโอ้ยพี่
โอนลงไปเป็นลงไป
อย่า
อาชัด
เอะกูตาย
อ๋อ โอ้ย
มาไม่กูตายโง่ๆนะเดี๋ยวก่อนนะ
อมยิ้มก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าว
อ๋อทิ้งปืนทำไมเนี่ย
อมยิ้มฉันก็สวยดีเหมือนกันนะ
นี่แน่นี่แน่
อ๋อ
เฮ้ยกำลังจะหยิบอมยิ้มให้ใคร
หวดหน้าไปทีนึง เฮ้ย
ละลาละลาละลา
ไอ้มันจะหยิบหยิบ
นี่แน่นี่แน่
ละลา
เช็คโดน
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ใครจะหยิบอาวุธใครจะหยิบอาวุธใครจะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใช่พี่
อ้าวหลับคู่
ผมฟื้นก่อน
นอนไปก่อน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 
ผมฟื้นก่อน
เฮ้ยเฮ้ยขี้โมขี้โกงขี้โกงมีอาวุธด้วย
เฮ้ย
ยังผมไม่ขี้โกงผมไม่ได้ขี้โกง
เฮ้ยจะมี
ผมไม่ได้ขี้โกง
ตาย
ไอ้ขี้โกงฮะ
เฮ้ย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 
ไอพี่
เดี๋ยว
พี่บอล
ฉันยังไม่ตายนะ
นี่เทมมี่โดนก๊อปท่า
พี่บอลพี่ไม่สามารถก๊อปปี้ท่าผมได้หรอกนะ
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
นี่แน่เอ๊ะ
รอ
พี่
backflip
อุ้ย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 
backflip
Backflip เหรอ backflip เหรอพี่ backflip เหรอพี่บังอาจมา backflip ต่อหน้าผมอย่างนั้นเหรอ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
เบน
ไป
Rider Kick
เดี๋ยวก่อนกูขอหยิบนี่ก่อนดิ
โอ้
มันมาแล้วน่ะมอดมอดมอดยามอด
พี่บอลพี่บอล
Backflip
กูเตะ
เอ้ยจะได้ต่อ นี่เนี่ยฟาด
ขี้โกงชิบหายอาวุธเชี่ยเลย
ฟาดหน้าหันฟาดหน้าหัน
หยิบไม่ได้เลย
เฮ้ยมันได้คนละหนึ่งมงกุฎแล้วมามอน
ฟาดหน้าหัน ผมอ่ะ
เรายังไม่ได้กันเลยอ่ะ
พี่รู้จักเดอะไรโน่หรือเปล่าล่ะ
กูเปิดมากู ขอหยิบบ้างนี้กูขอเล่นบ้างนี้พวกมึงเล่นไปเยอะแล้วนะ
หลบได้
ไรโน
เล่นไปเยอะแล้วนะฉันขอเล่นบ้างสิว่าไอ้นี้มันเป็นยังไงจ้า
เออจับมือ
อย่ามา
จ้า หาเมหาเม
อ๋อ
อุ้ย
ตายแล้ว
อ๋อมันสนุกอย่าง
พี่
ไป
นี้นี่เอง
สลับ
ผมไปแตะขอบ
ไป
ตายแล้วตาย
ฟ้าเลยเมื่อกี้
หาเมหาเมฮะ
แล้ว
เฮ้ยพี่แบนไหมแบนไหมแบนพัวไหม
ไม่
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่ ไม่
โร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 
ว้า
เฮ้ยหมัด
หมัดยงชุนหมัดยงชุน
สแมัช
แม่
สแมัช
มาดิมาดิมาดิ
สแมัช
เอ้ยเอ้ยจะ
สมัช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 
นอน
สมัช เออ
จังหวะนี้แหละ
ไม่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 
ตอนนี้แหละ
เออ
เฮ้ยพี่ว่านมาว่ะ
แอก
เขาเก่งครับทำไมเขาเก่งยังครับช่วงเนี้ยฮะ
ว่ะ มันคุมโคตรยากเลยวะ
พี่พัฒนาแล้ว
เออ
หมายถึง ฝ่ายพัฒนา
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปซะ
ไม่นะ ตื่นขึ้นจะมาน้อย
โอ้ย
ไม่
ของ เทมมี่มันเอามันเล่นของอ่ะเทมมี่มันเล่นของ
โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ย
ไรก้อนก้อนไรก้อนเฮ้ย
มันยิงพี่กูเลย
stamina หมด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้จ้า
วางอาวุธลง
ไม่
ต้องลงมันต้องลงมัน
On the ground Get on the ground
เฮ้ยจ้าจ้าจ้า
กระโดด
SPD ได้ยังไง
Get on the ground เฮ้ย backflip
หลบหลบ
ไอ้ก่อนตายแล้วเหรอก่อนกูช่วยมึงเอง
ไปก่อน
นี่แน่
combo ถ้าเป็น combo ยังไงล่ะเทมมี่
combo มอน combo นี่แน่นี่แน่อีกสักรอบหนึ่ง
combo ปลาอะไรนี่มันขี้โกงชัดๆอ๋อ
นี่แน่ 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 โอ้ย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 ไม่ไปกูไม่ไปกูไม่ไป เอ้ามีคน ไม่ไปกูไม่ไปกูไม่ไปกูไม่ไป
ก่อนว่าไง
จูนหมาย
นอนอยู่ข้างๆนายเลยแหละ
นี่พี่
เอ้ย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 
ลากไปตายด้วยกันเฉย
เอาแล้วอ้าว
อ้าว
เทมมี่แรงน้อยอะเทมมี่เลือดน้อย
อะไรวะโอ้พี่เลือดไม่น้อยก็บ้าแล้วโดนพี่ยันหน้าไปทีแล้วเมื่อกี้
โอ้โหไม่นะเขาเอาของไป
หลบก่อนหลบก่อน
โอ้ย
พวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
นี่แหละนี่แหละทำอะไรทำอะไรก่อน
ของหนู
ทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไร
เฮ้ย backflip
ไอ้
backflip
ไอ้จ้า
smash
ไอ้จ้า กูโดนเต็มเต็ม
แม
แมช อยู่ใน state of the แมไอ้เหี้ยเอา
โอ้โหหยิบยังไงเนี่ย
แมชไม่โดน
หยิบอะไรมึงหยิบอะไร หยิบอะไร
โอ้ยโดนลูกหลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
แมช
ขี้โกงจัดจัด
แมช ใครวะไอ้จ้า
มาแล้วแต่งมาแล้วแต่งมาแล้ว
แตกหมดแล้วตายทุกคนแล้ว
กูเตะ
ก่อนแกล้งตายอ่ะ
ซัดกันสิวะ
เทมมี่ก่อนแกล้งตาย
เอ้ยไม่ที่
ไอ้กอนมันแกล้งเอ้ยมีคนแกล้งตาย
เทมมี่
เฮ้ย
ไม่แกล้งตายไอ้ตายจริงละ
สแมช
เอามันม่อนเอามันหวดหน้ามัน
โอ้ เออ
หวดหน้ามัน วิ่งไปวิ่งไป
สแมช
หลบหลบหลบ
สแมช
เอ้ย
มึงจะโดนกันไหมเนี่ยวันเนี้ย
backflip backflip
เทศกาลเทนโช
เออ เฮ้ย กูคิดว่าเป็นคนแกล้งตายวะ
บอกแล้ว ก่อนแกล้งตายจริงก่อน
เตะเฉย
ไม่แกล้งแล้วตาย
เตะแม่งนี่แน่
เมื่อกี้ผมไม่ตายแล้วเทมมี่มันเตะตายเลย
วิ่งของหายหมดเลย
อะไรครับอาวุธ
ไอ้ ไอ้ก๊อต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ให้ออก
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
เฮ้ยผักขม
ไอ้ก๊อต
ผักขม
หุ้ยหุ้ย
มึงนี่แล้วเหรอ
หุ้ย
ผักขมผักขม
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
อะไรไม่ให้ออกไม่ให้ออก
อุ้ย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 
โอ้ยใครดื่มอะไรมาโอ้ย
พี่เขาป๊อปอายเขาป๊อปอาย
พี่มีผักขมนะเว้ย
โอ้เตะไปโดน
เขาใจสแตนเขาใจสแตน
นี่ไง
อาวุธหยิบทำไมอะอาวุธแล้วหยิบทำไมอะ
นี่แหละ นี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยใครมีอาวุธใครมีอาวุธต้องโดน
นี่แหละ
โอ้ย
นี่แหละไอ้โอ้ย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 อย่า อุ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่มึงจะทำใครนี่แน่
เอ้ย
โอ้ยไข่เลย
ถีบไปรอบนึง ถีบไปรอบนึง
เฮ้ยลุบ
พี่
ไอ้ทำนี่ยา
ขึ้นไปพี่ขึ้นไปขึ้นไป
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ย
นี่แน่
เอือ
โอ้ม้วนม้วน
เข้ามาเข้ามา
บีบอยบีบอยนี่แน่
โอ้ยโอ้ยมันเตะด้วย
นี่แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนมีอาวุธมีคนมีอาวุธ
เย้ย
อันไหนอันไหน
นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่
เอ้ยไม่โดนวะ
ไอ้
เอ้ย
ว้า
ไอ้แม่ง
เอา
หมดพัดเขี้ยวควายมาดิหมดเขี้ยว
ดังโบ๊ะ
หมัดเชือกควาย
ควายอะ
นี่แน่เครื่องควายควาย
โอ้ย เก่าเลยเลย
เออ มากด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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เออ
กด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 เฮ้ย
เฮ้ยผักขมผักขม
ทำอะไรกันเล่า
ว้าหล่นเลย
ไอ้ไม่ใช่ฉันหรอกไม่ใช่ฉันดิ
เดี๋ยวกินผักขมก่อน
ง่ามังกรไฟล่ะ
อุ้ยเที่ยวมาก่อนไป แบล็คฟิป
หมดเขี้ยวควาย
โอ้โดนต่อยอ๋อตายเลยกู
อ๋อโอเคโอเค
อุ้ย
ดูพี่ตีกันสองคน
อุ้ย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 ควันมาควันมาแล้ว
พี่ตีอยู่คนนึง
ไปแล้วไปแล้ว
ควันมาแล้ว
ยังไง
ไม่เตียงโอ้ย
สักคุกไหมสักคุกไหมสักคุก
โอ้ยกินมากินมาโอ้ย
นี่แน่สักคุกหนึ่ง
โอ้
นี่แน่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย จูจะเตะเหรอ
นี่แน่
ไม่มีใครตายเลย
เอาดิเอาดิเอาดิงานเนี้ยไม่มีใครยอมใครกูบอกเลยไม่มีใครยอมใคร
อุ้ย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  บาย
ใครยอมใคร
เฮ้ย
เหวียงไปตายเหวียงไปตาย
อ้าว
อ้าว
ไหนวะ
เราเฉย
ตายได้ไงวะ
กูถือกไง ฉันจะได้ต้องได้บวงกุดนะ
เฮ้ยโอ้เรา
ทำไมอ่ะ ไอพี่เอาอีกคนนึงก่อนดิ
อย่า เจียโอ้ยเกือบนะเกือบนะ
เกือบเหรอเกือบเหรอเกือบเหรอ
ไอ้เทมไปไหนวะ มีคนแอบว่ะ
อย่าให้รู้นะ
มีคนแอบ
โอ้ยกูอยู่ของกูดีๆควบคุมยากชิบหายอย่ามาจะมาพาใส่กู
แตก
ว้า
หายไปจากสนามแล้ว
เฮ้ยมันปีนมีคนปีนไอ้ก้อนมีคนปีน
พี่ก็จัดการดิพี่จัดการ
กูขึ้นไม่ได้ไง
ไปแล้วพี่
พี่ก็ ปาทิ้งดิพี่
มีคนปีนมีคนปีน
พี่อ่ะพวกพี่อ่ะอยู่ที่ต่ำกว่าพี่แพ้แล้วนะ
โยนนุชทิ้งเลย
มาปีน
ระวังหมอกมันขึ้นมานะ
ปีนปีนมึงปีนกูก็ปีนอ้าวกูตาย
เอา
เชี่ยจะจัด
มันอ่ะเป็นกลอุบายยังไงแล้วเหรอ
ก่อนเมื่อกี้โกมึงขึ้นไปขึ้นไปตีมันอย่าขึ้นทางนั้น ตีมัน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 
เปียกมันทิ้งแม่งเลย
หัน
หมัดเครื่องขวาย
มาดิมาดิ
จะโดนกันบ้างไหมเนี่ย
หมัดแรดไอเวนมาดิกูอาจารย์แรดสายดำไอเวนเอ้ย ไงฮะไอเด็กเปรตไอเด็กเปรตไอเด็กเปรต
ก่อนก่อนขยับตัวก่อนขยับตัวก่อนก่อนเออนั่นแหละ
เคลี้ยงมาดิมาดิ ตัวแค่นี้แต่
นี่แหละ ยกไปยกไป
โยนมันลงไปโยนลงไป
บามันเอ้ย
มึงอ่ะลง
ก่อนก่อน
ไม่ลงไง มาดิมาดิ
มันซะเหลือเกิน
โดนตุยของ
มันนอนกับบ้าม่วงฟ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ
มึงอ่ะลงไป
มาดิ
มงมงมงอ้าวเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีกิ้งกับอ้าไอ้ก่อน
อ้าว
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 เฮ้ยทุกคนมันส่งกันหมดแล้วอ่ะ
มีคนตาย
เฮ้ยเอา
อุ้ยอะไรวะมาถึงกูกระเด็นเลย
อ้าว อ้าวตาย
มาถึงใครมีคนตายเลย
ผมโดนระเบิด
โดนระเบิด
ลี เหลือใคร
ไม่จะบอกนั้นเหลือสองคนอ่ะ
โดนระเบิดตาย
พี่มอนพี่ต้องชนะด้วยพี่ต้องชนะด้วยตาเนี่ยแล้วถ้าเขาดีดดิ้งอะไรคนเดียว
เขากำลังควงอยู่ เวลาในหนังมันพระเอกต้องควงโชว์ไง
เฮ้ยเฮ้ยหลบได้วะหลบได้ไงวะได้ไงวะได้ไงวะ
พระเอกในหนังมันต้องโชว์ก่อนพี่
เนี่ยความแมนแมนเขาจะต้องไม่ต้องใช้อาวุธเขาไม่ต้องใช้อาวุธใช้หมัดต่อยกันหมัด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 
เอาดิเอาดิ
หมัดหมัด
พี่เขาสลบแล้ว
หมัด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 
สแมัช
การ
สแมัช
อุ้ยอุ้ย
มือเลยต่อยอุ้ย ตายตายตาย โอ้ย
เอาแล้ว
เอาเรื่องว่ะ มา รอบนี้แหละใครชนะก็คือได้มงไปอ่ะ
ใครชนะ
ทำไมมันเสมอกันเลยขนาดนี้วะเอ้ย backflip
ทำไมอ่ะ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  ทำไมอ่ะ
ยิงอะไรกันนะยิงอะไรกันนะยิงอะไรเอ๊ะ
เอาไปหมด
โอ้ยช็อตช็อตช็อตเฮ้ยมันติดตัวเต็มเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเต็มพื้นเลยอ่ะมันขยับไม่ได้
โอ้ยมันจะ
ระเบิด
ระเบิด
เฮ้ยระเบิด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 
ไป
จ้า
ตายเลย
ไปไหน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 
ไอ้อย่ายุ่งกับผมผมจะไปจากที่นี่
ฉันก็คือนักแบดมินตันอันดับหนึ่ง
ลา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 สแมช
ไอ้เหี้ยออก
สแมัชอะไรนะสแมัชอะไรนะสแมัช
เฮ้ยหลบได้
หมัดคนน่ะลูกผู้ชายเขาใช้หมัดต่อยกัน
เออลูกผู้ชายเขาใช้หมัดต่อยกันว่ะเออ
มาสิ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 
มาใหม่มาใหม่มาใหม่มา
Backflip backflip
นี่เนี่ยนี่ ว้า เออ
เฉยเลย
คนมันดีดไปนิดหนึ่ง อะไรกันวะ ลุมแชมป์ลุมแชมป์ลุมแชมป์นี่ลุมแชมป์
ลงไป ลงไปถึง
ติดไฟฟ้า
เฮ้ยทองเฮ้ย นี่มันเซ็ตทองเฮ้ย
จะเลี่ยมทองพวกเองให้หมดเลย
แต่ว่ายังไงจระเข้ก็ชนะนะไม่ต้องพูดมาก
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรครับพี่พูดอะไรครับ
เทมี่
พี่อยากกินผักไหม
พี่
ก็ชนะเหรอวันนี้พี่พี่ของพี่
กูไปละกูขึ้นไปละ
ไฟว่าดูดี
ได้ยินเสียงคนกินผักขม
ไปไหนอ่ะ
ได้ยินเสียงคนกินมันได้เก็บผักขมแล้ว
มาไฟล่าในตัวผมมันมาแล้วพี่
โอ้ย
ได้ยินเสียงผักขม
ขี้โกงไอ้แมวไอ้ลูกแมว
โอ้ยปืนไม่
ว้า
เมื่อไหร่กันเราฮะ คิดว่าสนุกนักเหรอฮะทัพทีผมตายแล้ว
แตกเลยกู
ยิงแบบสุ่ม
ขี้โกงจัด
แน่
โดนอะไร
แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดูถูกเป็ดเลยนะเว้ย
แน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เอ๊ะทำอะไรกันอ่ะ
มาแล้วช่วยกูด้วยบอลบอลเอาบอล
ไปแล้ว
กูตายแล้วกูตายแล้ว เอา
เฮ้ย ใครแอบอยู่ไหนอะเอ๊ะ เอ๊ะได้ยินเสียง
เป็ดชนะ มึงดูเป็ดไม่ได้ทำอะไรเลยมันชนะเฉยเลย ไปละ
จรวดมากูไปละ
เฮ้ย
เบนทำอะไรตรงนี้เบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมามึงหมาเหลือใครบ้างเหลือใครบ้างฮะ
อะไรครับเอาหรอพี่เอาหรอพี่
โอ้เจ็บ
อะไรวะนะ
ไอ้ตกน้ำแล้ว
หายไปไหนกันหมดวะ
ให้ยกขึ้นบ้างตาอุ้ย
เฮ้ยเอาก้อนบังเอาก้อนบังเหยื่อเอาก้อน
อะไรลงไปฟ้า
ไอ้
ควายไม่โดน
ล่วงน้ำเลยเวนเอ้ย
ไม่รับปืน ปืน ตาก่อยกันฉันไม่หยิบปืนละ อะไรไม่ลงเลยพี่
พี่ไม่ตายหรอก
นั้นพี่ต้องเจอสิ่งนี้
พี่ไม่ยอมตายง่ายๆ
ไอ้กอนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำกู
ไปไหนพี่
ขึ้นไปดิเป็นน้อย
กูกระเด็น
พี่จะชนะเหรอพี่
ไรเดอร์คลิกแบบสุ่มๆเพื่อ
ไม่
ตีกันตรงไหนวะ
ไปละกูไปละกูไปละกูรู้สึกถึงความ
ต่อย
ไปละกูไปละกูไม่อยู่ละกูไม่อยู่ละเฮ้ย
เฮ้ยน้ำมา
หน้ากูเลยแต่ไม่ทันไม่ทันจริงๆไม่ทันไม่ทันไปละ คนไม่อยู่เฮ้ยกูก็ว่าไอ้เทปมันหายไปไหน
ไอ้เทปไม่เนียนทุกคน
นี่แหละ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 
อะไรอะไรอะไรทำไมอ่ะ
ไอ้ฮะ
ทำไม
อุ้ยอุ้ย
มง
หลับอ่ะ
ขึ้น
อุ้ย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 อย่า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 
อะไร พี่
เออ
ไม่ตีคนอื่นสิพี่จะมาเตะผม
ของพี่ แล้วเป็ดนี่อะไร
ไปแล้วลาก่อย
ไม่ขึ้นขึ้นไปโดนต่อยมันดักต่อยเอ้ยแมงมุมไม่มง
เอาไป
ช่วยด้วย
มองใคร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 
พี่ลงไป
นี่เนี่ยลงไปลงไปมึงก็ลงไปมึงก็ลงไป เฮ้ยเป็ดเป็ด
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เป็ด
เอาไว้จะเป็นไว้แข่งไว้แข่งไว้แข่งไว้
เฮ้ยอุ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 ้ยไอ้ยาก็มันจังหวะ
โอ้พี่เป็น ยุ่งไหมวะ
บอกแล้วเป็ดนะว่ายน้ำเป็นเห็นบ้านเนี่ยว่ายน้ำอยู่
มันหลุดเองอ่ะ
เฮ้ยได้2 โมงแล้วอ่ะ
คนเขาจะชิงบัลลังก์กัน
ขี้โกงจัดจัด
เกมนี้มันต้องจบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องลงไปมอนเว้ย มอนแม่ง2 มงกุฎแล้วนะเว้ย
พูด ว่ายังไง
โอ้ยกูน่ากลัวจังเลย
เมื่อกี้ว่ายังไงนะ
น่ากลัวมอน สับสับ อย่าหยิบมาไม่หยิบไม่หยิบ
อาวุธไม่ได้เหรอ
เฮ้ยจรวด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 
พี่
เฮ้ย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 
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ทันว่ะ
เพราะพี่ถือปืนยังไงล่ะ
เออจริงด้วยว่ะ
พี่นะไม่สามารถเกาะได้
โอ้โหไปแล้วไปอยู่แล้ว
โอ้ชิตอะไรวะเมื่อกี้ไปแล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ย ตรงนี้มีของเล่นนะ
มึงดูมีคนไล่ล่ามึงอยู่นะมีคนไล่ยิงมึงอยู่นะ
ไม่เอา
ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปืนสตันไปอะไปอยู่อะ
มีคนไล่ยิงมึงอยู่นะ
หลบหลบหลบกระสุนหลบกระสุนว้าว
มีคนไล่ยิงมึงนะ
พี่ไม่มาเล่นด้วยกันเหรอ
ลงน้ำอย่า
ล่วงล่วงล่วง
อย่ายิงผมอย่า
ก่อนมึงต้องเอาแชมป์ไม่ได้ตาเนี้ย วิระเบิดระเบิดตุ้ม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 ปิ้ว อุ้ย
โอ้
ก่อนความหวังของคือมึงเลยก่อนจริง
ๆเครื่องบินโคตรยากเลย
ผมโคตรเกลียดมุมกล้องเกมเชียนี่
ๆหมุนดิ
พยายามแล้วพี่ผมพยายามแล้ว
ก่อนต่อยก่อน
ขวา
ความหวังของมึงเลยนั่นแหละ
จะต่อยใครนะ
เอากลางเอากลาง
ให้เลยให้
ให้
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 ปลดขึ้นมาแล้วเอ้ยขึ้นมาแล้ว
เจาะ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 
ก่อน
เอาว่ะเขาชนะว่ะอะไรวะ
เป็นไง ตอนนี้เป็นประมาณนี้พี่โดดน้ำโชว์ด้วย
โอ้ my god
โกงจัดจัด เฮ้ยไม่ได้สองมงกุฎเลยว่ะ
เฮ้ยพี่
ตายที่แล้วอ่ะ ไม่ได้นะ triple มงกุฎไม่ได้
มันเป็นโดราเอมอนนี่แหละ
กูจะมอบมึงที่หน้ามึง
ก็มาดิครับพี่ ผมอยากเน้นๆที่แก้มซ้ายว่ะ
นี่แหละมังกรมันสามารถบินได้เว้ย
แต่พี่ไม่มี
บินได้เหรอ
มา
เอ้ยเชี่ยกูคือยูนิคอร์นนี่นะอันนั้นอ่ะ
มาแหละ
มาพี่มึงได้มุงหน่อยว่าพี่มา
เฮ้ยมีเพื่อนกูอยู่ในยานเพื่อนกูขับยานอยู่เพื่อนกูขับยาน
ของ
ยาเหรอพี่ขับด้วยกันเลยไปพี่ขับข้างล่าง
เฮ้ยอุ้ยไอ้ก้อน
ข้างล่างไป
เพื่อนกูขับยานกูตายกูเลย
แบล็คฟิป
อะไรอะไรอะไร
แบล็คฟิปแบล็คฟิปมาดิ
เฮ้ยมีคนแอบมีคนแอบมีคนแอบ
แอบอ่ะ
เก็บก่อน
มีคนแอบมีคนแอบ
ชนะบ่อยแล้วไปไหนอะไปไหนอะ
ไหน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 
อยู่นั่นอยู่นั่นโอ้เออ
นี่แน่
หัวเลย
ก่อนก่อนมันก่อนมันก่อนมัน หน้ามัน
โอ้เรา
เฮ้ย
ปั๊บลุมเลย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 
โอ้รา
เออ
ไป
เทมเทมเทมอย่าล่วงเทมอย่าล่วง
ไม่ถือว่ารุม2-1ไม่ถือว่ารุมมาดิ
เฮ้ยหลบ
เอา
เอาเหลือมึงกับกูแล้วมา
มาดิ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 
แมวกับหมาว่ะแมวกับหมาว่ะ
มาดิ
เอาละเจอรี่อ่ะเจอรี่เจอรี่เจอรี่เอาไงครับเจอรี่เออไม่ใช่เจอรี่ทอมดิ
อะไรอะไรโอ้ยไม่รู้ว่าง่ายๆหรอก
มาดิมาดิมาดิ
โอ้โหน้ำแข็งน้ำแข็งไป
มากูอยากสักน้องมานานแล้ว
อุ๊ยอะไร
เจอหมัดไม่หน่อยหมัดเขี้ยวควาย ต่อยไม่โดนสักที
กูว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวจะลื่นตกไปดู
ไม่ไม่ไม่
โอ้ย
ลื่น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  กูว่าแล้ว เฮ้ยไอ้กอน
พี่ผมต่อยไม่โดนใครเลยอะ what the fuck พวกคุณเป็นยังไง
กูมาถึงตายเลยไอ้กอนฆ่ากูเอ้า ใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็นไอ้กอนกูยังไม่หัดเล่นเลยเวน
หลอย
โอ้ยไม่ไม่ไม่
โอ้ยเฮ้ย พี่อะ
ไม่ได้เออ เหลือใครเฮ้ย นี่แน่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยจบ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อะไรอะไร
ลงไปลงไปในกูแหละ
ไม่ร่วงหรอกไม่ร่วงหรอก
ลงไป
แล้วก็เป็น
โอ้ยอย่าโอ้โห โคตรโหดแม่งดึงกูไปทิ้งเลยอะ อะไรแบบนี้
เขาเล่น เขาไปซ้อมเล่นมาก่อนเนี่ยพี่
นี่
เอาละตอนตาหน้าแล้ว
เออ
ลงไปซะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อน
เฮ้ย
กลับไว้ถือไว้ถือไว้ถือไว้
อะไรอะอะไร อะไรอะ อะไรอะ
โอ้ยก่อนเลย
ถ้าเมื่อกี้ขึ้นมาได้นะพี่โดดลงให้เลยจริง
อุ้ย ลุมกูว่าต้องลุมม่อนว่ะ ม่อนมึงเก่งเกินไปแล้วพวกกูต้องลุมมึง
มันบังเอิญมันฟุก
ลุมไปลุมอุ้ยอุ้ยอย่ามาตีกูเทมจะบอกว่าทีมกัน
ไป
พี่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
มึงต้องลุมมันดิ
ยังไม่บอก
มันได้ทั้งสองมงกุฎแล้วด้วย
ผมยังไม่ได้บอกเลยนะว่าผมจะตีพี่อ่ะ
ผมมีมงกุฎเดียว
เออ
backflip
ตายที่แล้วไง
เออ
ตายแล้วมีแล้วตาย
ไอ้
เออน่ากลัวจังวะ
อ้า
มาพี่ไปไหน
ว้ายล่วงไปแล้ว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 
โอ้ย มาเลยออก
เตะหน้า
จะมีสจัดในหมู่โจรแล้ว
อุ้ยนี่มันไอเทมบุรี
กูเอาเป็นเกราะป้องกันให้กูอะ
มงดีแล้ว
โอ้ชิต เล่นอะไรของมึงวะก่อน เล่นอะไรวะ
กูยังไม่ทันทำอะไรเลย
ถือกระบอกอยู่มันก่อไม่ได้
มันลื่น
ปีนขึ้นไปก่อน
เฮ้ยเอาไงเอาไง ทอมเจอรี่ไปไหนทอม
ไม่ครับทำไมครับทำไม
เจอรี่ไปไหนเจอรี่ไปไหนเจอรี่ไปไหน
อุ้ย
จะรีบไปพักรถจะรีบไปพักรถ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องแบทต้องแบท ต้องแบทโนเนียด้วยขอโนด้วยขอโนด้วย
ไม่
แม่งเอ้ย
ก่อนกระดุกกระดิกไว้
นี่ไง
โอ้ยเฮ้ยพี่เขาฝึกมาเขาฝึกมา
ที่ไม่ได้ฝึกก็พี่ได้มาเล่นเล่น
เขาเก่งพี่เขาเก่งเขาฝึกมา
มึงอย่าเอาความกากของตัวเองไปพูด ลุมมัน
ไป
ลุมเอามันไปเอามันลงไป
เฮ้ยเฮ้ย
ลุมยูนิคอร์นลุมยูนิคอร์นลุมยูนิคอร์น
อยู่กับปุ้ง อยู่กับปุ้ง
ลุมยูนิคอร์น ยูนิคอร์นลุมยูนิคอร์นยูนิคอร์นไปไหนวะ
อยู่ฝั่งนั้นนะพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เอ๊ะอย่าทำหนูเอ๊ะไปแล้วงง งง งง
อุ้ยอุ้ย
งง มาแล้วงง พี่อะไรกับผมเนี่ยอ้อย
เตะที
เออสักทีสักทีดิ
อุ้ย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  ไม่นะ
อุ้ย เออลื่นไปเลย
เป็นนายฟูแล้ว เป็นยังกลับมาได้วะ
ไม่โดน
อะไรอะไร
อะไร มันเคี้ยวควายไปดี
อะไรอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
พี่ ผมยังไม่ตายหรอก
มันดึงยังไงวะมันเอาคนอื่นปายังไงวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลื่น ลื่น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  ไอ้ก่อนไอ้ก่อน
เออ ไม่ ไปอะไม่อยู่อะ
มันต้องมีคนตายสักคนอะต้องมีคนตายสักคนอะไม่ใช่กูไม่ใช่กูวันนี้
ตอนนี้ลื่นมาก
โอ้ย
เออ
โอ้ย
เออ
ทั้งวันแล้ว
เออ เออ เออ
เงี้ยวเงี้ยว
เออ
เงี้ยวเฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เอา อุ้ยกูได
ค่อยๆตาย
้ เห็นไหมมันอยู่ที่การทรงตัวกูบอกแล้วมังกรอ่ะบินได้
คือโตอะ
ไม่พี่มันมีไม่ได้
ไม่ไม่หรอกไม่ร่วงง่ายหรอก
พี่
โอ้ย
พี่เลิกวิ่งดิ
Backflip ก่อนทำไรก่อนพี่
มาดิมาดิมาดิ
backflip backflip
เอา
นี่นะ
โอ๊ย
พอกูจะไม่ backflip บนเครื่องบินละ
มาดิพี่มาดิพี่มาดิ
ดู เอา
โอ้โห เกือบ มาดิพี่มาดิคิดเป็นมังกรต้องมีปีกเหรอพี่ฮะ
ใจกูมีปีกกูมีปีก นี่แน่เอา
พี่ยังไม่ใช่มังกรพี่เป็นกระป๋อมต่างหากเหรอ
เอ้ยเอ้ย
ผักขมผักขม
เอาผมใครหยิบใส่ปากก่อนชนะ
เอามาดิมาดิก็หยิบมาดิ
เออเออ
กินไงเนี่ย
มึงหมดเวลาแล้วเอา เฮ้ยจังต่อยัง
กินนานยังวะ
มาเนี่ย
คิดอยู่
มึงจะกินทำไมไม่ให้กินไม่กินหรอกนะ
แล้วแบบเนี่ย เอามาดิพี่
เออเออ
เออ
กูยังไม่ได้สักมงเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยปืนนี้ของดีของชอบ
ใครเอาปืน
โอ้ยเฉียวหน้า
ลื่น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  อุ้ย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 น้ำแข็งน้ำแข็ง
ไปปะ
ปืนน้ำแข็งเหรอ
ไม่นะ ไม่กูไม่ยุ่งละกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งมันอยากกลัวมันเอากลัวจุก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 
เออ
ไปก่อนดีกว่าตอนนี้มันมีปืนน้ำแข็งอ่ะเฮ้ย
น้ำแข็ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ปลาก่อย
ขี้โกงขี้โกงไอ้ก้อนขี้โกง
ไม่ ไม่
ไอ้ก้อนขี้โกง ไม่นะ
ไปปะ
ไม่
วันนี้วันของฉัน
ปืนยิงตายทุกคนเลย
ไอ้ก้อนชนะ มันขี้โกง รู้มันมันเอาปืนน้ำแข็งรู้มัน
ไม่
เล่นมาก่อนเล่น
รู้มัน
ไปอะ
มาก่อนเล่นมา
รู้มันรู้มัน
ไม่อยู่ละ
ก่อน
เออ
ไม่อยู่ละไปแล้วไปแล้วไม่อยาก
รู้มันนี่รู้มันนี่
มัน
ช้าแล้ว
รู้มันนี่รู้มันนี่
หนีมันหนีจับมัน
บอกแล้วใครผมต่อยผม
หนีไปไหนมึงหนีไปไหน
แล้ว
ตลก
มึงหนีไปไหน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 มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่นะ
ไม่ดูละ วันนี้ มัน
ว้า
เกมจบแต่คนไม่จบอะมาดี
ไม่
เอาเก้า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 
เออ
คนเก่าคนเก่า
กินเหรอ
ต่อยมันต่อยมันต่อยมันคนหนึ่งต่อยมันคนหนึ่งก่อนก่อนมาต่อยก่อน
พี่มาแล้วมาแล้ว
ทำไมครับ
กูช่วยอยู่เอาไอ้เป็ดออกเอาไอ้เป็ดออกต่อยเป็ด
อะไรอะไร
ต่อยมันต่อยมัน
เอ้ย